สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอ๊ะ รีวิวเหรอ ป้ายยาเนาะ วันนี้ผมจะมาป้ายยานาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับ มันมีชื่อว่า Emot Alarm น่าจะมาจากคำว่า Emoji ผสม Alarm Clock นั่นเอง ตัวนี้ผมได้มาในราคาไม่ถึง 500 บาท บอกเลยว่าน่ารักมากๆ มันทำอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอะไรให้บ้าง อย่างแรกก็จะต้องมีเจ้านี่แหละ ก็มีตัวนาฬิกาเนาะ แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวสายชาร์จเนี่ยเขาให้เป็น micro USB นะ ผมก็แอบเซ็งนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็เป็น USB-C กันหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีอันนี้ Qualified Certificate ก็เหมือนว่าผ่านการตรวจสอบคุณภาพการผลิตมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นวันที่ปี 2023 เดือน 3 วันที่ 6 สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภาษาจีน ในกล่องมีแค่นี้เลย นี่พระเอกของเรา น่ารักปะเรามาต่อกันที่ดีไซน์ของมันเลยดีกว่า นาฬิกาตัวนี้ก็จะมีจอแสดงผลที่ด้านหน้านะครับ เป็นกระจกโค้งเลยนะ ตรงหูตรงนี้มีไฟ เราปิดไฟได้ โอเค ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง ลำโพงนี้ไม่ได้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงนาฬิกาปลุกของเราจะดังออกมาจากทางนี้ ปุ่มควบคุมก็จะมีแค่นี้เลย คือกดเพื่อเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลเวลา อันนี้ก็บวกลบเวลานะครับ อันนี้เปลี่ยนเสียงปลุก ตรงนี้มีรูปนาฬิกาปลุก2อันก็คือเราสามารถตั้งเวลาปลุกได้2ค่าพร้อมกันเลย เช่นตั้งปลุก9โมงทีนึง แล้วก็อีกอันนึงเป็นตั้งปลุก6โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตรงนี้เป็นเสียงปลุกเดี๋ยวลองกดให้ดูนะ เสียงปลุกก็จะมีอยู่ประมาณ6แบบ อันนี้เสียงที่1อันนี้เสียงที่2อันนี้เสียงที่3นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่4อันนี้เป็นเสียงที่5เนี่ย ก็คือมันก็กดเปลี่ยนเสียงด้วยการกดปุ่มเดิมเนี่ยวนไปเรื่อยๆ อยากได้เสียงไหนก็เลือกเอาได้เลย ถ้าเรากดปุ่มข้างบนนะ อันนี้กดทีหนึ่ง ซึ่งเวลากดทีหนึ่งมันจะเป็นการเปิดไฟที่หูมันด้วยนะ ถ้ากดซ้ำก็จะปิด ถ้าเกิด double click เนี่ย ก็จะสว่างตลอดเวลา ถ้าเราตบหัวมัน มันก็จะแสดงผลอีโมจิงูงี้น่ารัก แต่ถ้าเคาะบ่อยเนี่ย มันก็จะปวดหัวแล้ว โดนตบหัวไง มึน จริงพวกนี้มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆครับ จริงๆก็มีอยู่แค่ไม่กี่หน้านะ ถ้าเราดูใน คู่มือเนี่ย มันก็จะบอกอยู่ เห็นไหม หน้าตื่น เดี๋ยวเรามาดูการชาร์จนิดนึงนะ เวลาชาร์จเนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปเสียบปลั๊กอยู่ แล้วก็นาฬิกาตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวก็จริง แต่ว่า ถ้าเราอยากให้มันแสดงผลนาฬิกาตลอดเวลาอย่างเงี้ย เราต้องเสียบสายชาร์จเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมวางไว้หน้าคอมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เสียบกับ USB ของคอมได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไปวางไว้ที่หัวเตียงแล้วไม่ได้เสียบสายชาร์จอ่ะสักพักหนึ่งจอมันก็จะดับไปเอง ก็เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะเดี๋ยวผมลองถอดสายดูใช่ไหม เนี่ยถ้าเราถอดสายปุ๊บ ปล่อยให้มันเลิกลากแป๊บหนึ่ง เนี่ยจอมันก็จะดับ ทีนี้ถ้าเราอยากดูเวลาเราก็เคาะมันหน่อย โอเคมันก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองตั้งนาฬิกาปลุกกันสักเล็กน้อยดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้กี่โมง ตอนนี้บ่าย 2:31 ผมตั้งปลุกสักบ่าย 2:33แล้วกัน ก็ให้เรากดที่ปุ่มนาฬิกาปลุกนะครับ กดค้างไว้ เปิดจอขึ้นมากดค้างไว้ โอเค พอเลขเปลี่ยนก็เพิ่ม แล้วก็กดอีกทีนึงเปลี่ยนหลัก โอเค ตั้งเรียบร้อย ทีนี้ ตอน 2:33 เนี่ย มันก็จะดังใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนิดนึง คือมันจะมีกิมมิคเล็กๆตรงเวลามันปลุกอะครับ ใครที่ใช้มือถือเป็นนาฬิกาปลุกน่าจะรู้ดีเนาะ มันจะมีฟังก์ชัน snooze ใช่ไหมครับที่เราแบบ อ่ะเนี่ยมันปลุกละ อันเนี้ยถ้าเราอยากจะ snooze มันอะคือ แบบขอนอนต่ออีก10 นาทีใช่ไหมเราก็หยิบมาเขย่า เขย่าแค่นี้เลย มันจะเป็นสัญลักษณ์หลับต่อ แต่ว่าเดี๋ยวอีก5 นาทีมันก็จะปลุกต่อนะครับ สมมุติว่าผ่านไป5 นาทีแล้วแล้วมันดังอีกเราจะหยุดทำไงให้เรากด ปุ่มนี้ปุ่มข้างบนเนี่ย กดปุ๊บถึงจะเป็นการหยุดปลุกจริงๆนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ลองไปซื้อกันดูนะนาฬิกาตัวนี้ประมาณ400เกือบเกือบ500 บาทเท่านั้น แพงกว่านาฬิกาปกตินิดเดียวเอง น่ารักด้วย คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ